เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ark Survival นะครับ EP ที่ 2 แล้ว <laughs> ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าไอ้เจ้าเสือนี้มาได้ไงนะ เดี๋ยวขอเท้าย้อนความก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เมื่อ part ที่แล้วใช่ไหมผมได้ทำการจับเจ้าตัวไอ้พาราซัตใช่ไหมมาเรียบร้อยนะฮะกะว่าจะเล่นตามแบบขนมธรรมนม <laughs> ขนมธรรมเนียมซะหน่อย <laughs> แม่งดันโดนสไปโนฆ่าตายนะครับโอ้โหโคตรเซ็งโคตรเซ็งนี่ผาย กะจะเล่นแบบดีๆแบบไม่เกรียนไม่โกงใช่ไหม กะจะมาเล่นแบบหอมๆอะอะไรคือหอมๆอะ กะจะมาเล่นแบบดีๆสุดท้ายฮะโดนสไปโนฆ่าตายเดี๋ยวไปนึง แล้วก็ได้ทำการใส่ไอ้เจ้าสูตรอะไรไปไม่รู้ <laughs> ทำให้สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้เป็นของเรานะฮะ แล้วก็ได้เพิ่มค่าสถานะไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้มานะฮะบนบกนี่อาจจะวิ่งช้านะดูดิแต่ถ้าลงน้ำเท่านั้นแหละฮะนี่ โอ้ คือว่าในแมปนี้คือไม่มีอะไรเอาผมลงได้ในตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่า ผมเป็นคนที่แค้นสไปโนมากเลยตอนนี้เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เดี๋ยวก่อนอื่นหาเจ้าสไปโนก่อนแล้วกันนะครับสไปโนไปอยู่ไหนวะ มันตัวหาอะไรเนี่ยตัวหาอะไรเนี่ย เลือดสาดเลือดสาด เลือดสาดเลือดสาด เลือดสาดโอ้เดี๋ยวมันเยอะมันเยอะเดี๋ยวคอมแหลก <laughs> โอ้อุ้ยหางเลยวะ โอ้ไอเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ผมอัพมาแค่วิ่งนะครับมันก็อาจจะวิ่งเร็วแต่ว่า มันอาจจะ ตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับ <laughs> อัพแบบโกงๆอะนะ ไม่ได้อัพแบบตามขนมธรรมเนียมนะอะไรคือขนมธรรมเนียมวะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอาจจะมาบอกว่าอาจจะมาลาแล้วนะครับอาจจะมาลาแล้ว ก็คือหาโปรเจกต์เกมเล่นใหม่ครับผมเกมนี้ก็ ปล่อยมันเก่าไป <laughs> เกมนี้ก็ปล่อยมันเก่าไปเหมือนเดิมแหละดีเลย <laughs> ก็จะมาเล่นแบบดีๆเหมือนแต่เก่ามันไม่ได้แล้วครับมันยังไงล่ะมันเราเคยเล่นไปแล้วแล้วเราจะกลับมาเล่นมันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ รู้สึกแบบอยากมีอยากได้อะ <laughs> ก็เลยต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะF ไงเดี๋ยวแป๊บนึงF อะไรวะ F L Y ใช่ไหม <laughs> โอเค ผมก็ได้ทำการเสกไอ้เจ้าเดี๋ยว มึงอะไรเนี่ยฮะ มึงอะไรโอ้แต่มันยิงช้าเลยวะมึงอะไรเนี่ยฮะ หินแตก มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรไม่ตายเหรอ มึงอะไรมึงอะไร ผมก็ได้ทำการเสกไอ้เจ้าปืนนี่มานะครับปืนล็อกเก็ตนะ <laughs> เอาเดี๋ยว กระสุนไม่มีวะ <laughs> กระสุนไม่มีวะ เดี๋ยวกระสุนอ๋อโอเคกำลังเติมในแม็ก คลิปนี้ก็ เกรียนอย่างเดียวครับผม <laughs> คลิปนี้มาเกรียนอย่างเดียวครับมาเกรียนโดยเฉพาะนะฮะมาเล่นเอาความมันนะครับ <laughs> ไดโนเสาร์ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรที่สามารถฆ่าผมได้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นบอสหรืออะไรก็ตามฮะแต่บอสผมเสกมาไม่ได้ผมหาไม่เจอด้วย <laughs> ก็จะเจอแต่พวกเนี้ยไอ้พวกงูเหลี่ยม <laughs> งูเหลี่ยม <laughs> โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ลง อีไม่ตายด้วยโอ้โห จื้อ เรียบร้อย เดี๋ยวผมหาเจ้าสไปโนก่อนแล้วกันนะครับแค้นมากนะครับ เล่นไปเกือบๆชั่วโมงกว่านะครับเล่นแบบตามขนมธรรมเนียมอะนะ เล่นแบบไม่โกงไม่เกรียนนะครับ <laughs> กะโอ้โหปั๊มไปจนถึงจากเวลเท่าไหร่วะ เวล4ใช่ไหม จำได้ไหมเวล4แล้วผมก็ทำการอัพไป <laughs> อัพไปจนถึงเวลเท่าไหร่วะ57ถึงเกือบ60นะเอาง่ายๆคือมันฟาร์มยากมากครับถ้าฟาร์มเล่นแบบจริงๆจังๆเว้ย คือฟาร์มยากมากๆนะแต่ว่า <laughs> กำลังตีโดโด้อยู่ แยงไฟ <laughs> แยงไฟขึ้นไปแม่งสไปโนยัดแค่ ลงจากไดโนเสาร์ก็ไม่ทันด้วยนะครับตายอย่างเขียดเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่โคตรเจ็บใจมากตอนนี้ผมหาไรเอาไอ้ปืน rocket เนี่ย <laughs> ไล่ยิงสไปโนอยู่ <laughs> ปากป่องนี้มีอะไร <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาเลยแล้วกันนะครับอาจจะเล่นนิดๆหน่อยๆให้ดู <laughs> ตรงนี้อ๋อ dungeon เหรอ dungeon โอเคมีเข้าไปได้ไหม อ๋อไม่ได้ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีของ <laughs> ยังไม่มีของลงลาวาได้ไหมเนี่ยโอ้โหแดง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 อุ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห <laughs> อ๋อเดี๋ยวทำไมมันใกล้มืดแล้ววะน่าจะใกล้มืดแล้วงั้นปรับเวลาสักหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ปรับเป็นเที่ยงเหรอเอาสัก9 โมงแล้วกัน9 โมง 9 โมงน่าจะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง9 โมง 9 โมงน่าจะเช้าเช้า นี่ <laughs> หาอะไรเก็บ airdrop ดีกว่า <laughs> เราลองหาพวกสัตว์พวกสัตว์ต่างๆมา เพิ่ม skill ดีกว่าไหม พวกสัตว์พวกสัตว์ต่างๆมาเพิ่ม skill ดีกว่าไหนๆก็ ปวง <laughs> ไหนๆก็ได้โกงแล้วงั้นโกงให้สุดเลยแล้วกันนะครับ ตัวไหนน่าปั่นมาเอ้ย น่าปั่นนี่ไงฮะไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับที่มันตายนะครับโอ้ กะว่าจะปั๊มซะหน่อยฮะโอเคงั้นเรา ทำให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงเราก่อนละกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงเราต้อง โอ้ยต้องเลงด้วยต้องเลงด้วยต้องเลงด้วยเลงเลงเลงดีๆ เลงดีๆอ้าวไม่โดน เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วเดี๋ยว เป็นละไอ้พวกนี้อย่าเสือกเอ้ยเอ้ยอย่าโดนไดโนเสาร์กู ฮะไอ้ตัวนี้แหละครับผม ที่มันตายงวดก่อนนะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวเลขที่แบบว่าคนที่เล่นเกม ARK แรกๆนี่ต้องสรรหามาจับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย raptor มึงกับกู <laughs> part ก่อนมึงนะมึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมทำการอัพไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับEXP ให้เป็นเท่าไหร่ดีสัก <laughs> 1,100,000อะไรไม่รู้อ่ะโอเค นี่เรียบร้อย ไหนดูดิในตัวสามารถอัพได้กี่เท่าไหร่ มี88อ๋อ88ลองอัพวิ่งให้สุดๆดีไหมว่าผมอยากรู้มากเมื่อ part ที่แล้วว่าถ้าผมอัพวิ่งแบบสุดๆเนี่ยมันจะวิ่งเร็วแค่ไหน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้เต็มแล้วใกล้300แล้ว300 300เรียบร้อยเวล97เดี๋ยวขอลองขี่หน่อย <laughs> นึกว่าจะเร็วเร็วได้แค่นี้เหรอเดี๋ยว โจทย์เก่าเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ย มึงกับกูนี่กี่ part เลยเนี่ยอะ กี่รอบแล้วงั้นกูจับมึงแล้วกันอยู่ไหนวะพรรคพวกมึงอยู่ไหน ไอ้นี่ตัวเล็กเกิน พรรคพวกมึงอยู่ไหนเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนครับไม่งั้น เดี๋ยวนะ มันงั้นมันจะไปเสือกฮะเวลาเราจับ ไอ้ อะไรเอ้ยแลก ตาย ตายโอเค จากนั้นเราก็ทำการจับมันแป๊บนึง เดี๋ยวนะจับมันนี่ต้อง แป๊บนึงนี่ปึ๊บไอ้ไม่โดน ปึ๊บไม่โดน what the fuck ไม่โดนโอ้โหต้องยิงไหมต้องยิงสักนัดโอ้โหทำไมมันจับยากจังวะ เฮ้ยไม่โดนวะ เฮ้ยมึงจับยากเกินไปหรือเปล่าโอ้ยตายเดี๋ยวตายโอเคไม่งกูจะจับได้โอ้โห โอ้ raptor level 19เหรอ19โอ้ก็วิ่งไวอยู่นะ งั้นลองเราอัพให้มันเต็มๆดีกว่าฮะ อัพให้มันเต็มๆงั้น ขอเป็นอะไรไม่รู้0 0 0 0 0 0 0 0 0.0อ่ะปึ๊บ ไม่ เท่าไหร่วะขอลงดูก่อน เดี๋ยว ขอลงดูก่อนเท่าไหร่ โอ้88น่าจะสุดแค่88นะครับ เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวโซขี้ งั้นผมขออัพเป็น ความเร็วแล้วกันเหมือนเดิมนะครับงั้นเรามาดูความเร็วของมันดีกว่าฮะ ความเร็วของมันวิ่งโอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ แต่การโจมตีนี่ห่วยใช่ไหม การโจมตีนี่น่าจะห่วยไหมผมวิบ ผมอัพ ผมวิบ ผมอัพวิ่งอย่างเดียวนะครับไม่มีเหนื่อยด้วยไหมมีเหนื่อยนี่หว่า วิ่งพอๆกับเราเลยนะตอนนี้ใช่ไหม เราก็น่าจะวิ่งประมาณนี้ เอ้ยตัวเร็ว ตัวเร็ว อ๋อ เดี๋ยวอุ้ยสองหัวเหรอ สองหัวเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว ขอลองหน่อยเอ้าไม่ใช่สองหัวแม่งสองตัวนี่หว่า ขอลองหน่อยขอลองหน่อยตายไปตัวนึง สั่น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  ไม่ตายด้วยปืนกูจะพังแล้ว ตายยากจัดๆโอ้แล้วมันแล้วแม็กกูไม่สับวะ อย่าไอ้ตัวเล็กอย่าเข้ามาเสือกนะเว้ย อย่าเข้ามาเสือกนะเว้ยอย่าเข้ามาเสือก อี เรียบร้อย เดี๋ยวนะ สรุปไอ้นี่มันสองหัวหรือว่าสองตัววะ ฮะ มัน แนวไหนนี่ เอ้ย โอ้คนสร้างเซิร์ฟน่าจะยังไงล่ะใส่ไอ้เจ้า ไดโนเสาร์เนี่ยสลับกันหรือเปล่า ใส่แบบยังไงดีล่ะช่างแม่งมัน <laughs> เอาเป็นว่ามันสองตัวนะครับไม่ใช่สองหัวนะฮะสองตัวนะครับซ้อนกันนะครับ ไหนขอลอง C4 หน่อย ไอเดี๋ยวแป๊บนึง ดอกเดียวไปหวัน <laughs> งั้นเราไปเกียนกันต่อดีกว่า <laughs> ตอนนี้ผมคือพระเจ้าของเกมนี้อ้าวเหมือนสไปโนใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะเฮ้ย ทีเล็กเหรอโอ้ทีเล็ก ทีเล็กเหรอทีเล็กตรงนั้นมีนกขาวด้วยวะ ล็อกเก็ตเลเชอร์ตอนนี้ผมอ้าวพังไปแล้วนี่หว่าเอ้าทำไมพังวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เอาสัก3กระบอกนี่น่าจะหนักไหมวะไม่น่าจะหนักหรอกมั้ง3กระบอกครับ โอเค3กระบอกกระสุนก็ เพลินๆ <laughs> ไม่มีหมดนะโอเค3กระบอก เอามาแทนเลยแล้วกัน กดเลข2ขึ้นมา <laughs> เล็งดีๆเล็งดีๆแล้วยิงลูกนี้ ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายวะ ไม่ตาย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง วิ่กระดูกหัก แต่ไม่ตาย <laughs> แป๊บนึงนะ ขอลองหน่อยว่า กี่นัดตายอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง1นัดแล้ว1นัด2นัดเรียบร้อยทีเล็ก2นัดว่าไงเพื่อนเพื่อนเพื่อน นั่นไงทำไมวิ่งช้าจัง ทำไมวิ่งช้า <laughs> เงอะโอ้โหปาก <laughs> ตายแล้วไม่ต้องบอกก็รู้ <laughs> โอ้ ดูครับปากนี่ใหญ่กว่าผม <laughs> ใหญ่กว่าตัวผม โอเคเราไปหาเกียงต่อดีกว่า <laughs> ร้างเซิร์ฟต้องบอกว่ามางวดนี้ร้างเซิร์ฟ <laughs> ผมยังแค้นไม่หายเลย เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เสือคิ้วแถบ เฮ้ยกูกัดแรงยังวะ กัดแรงยังวะ ไดโนเสาร์เรานี่มันกัดแรงแท้เอาเดี๋ยวยิงมาเลยวะน่ะ เออ เรียบร้อยโอ้โหใช้ได้น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง <laughs> ผมหาเจ้าสไปโนก่อนแล้วกันฮะ อุ้ยทำไมไดโนเสาร์เจ็บวะไดโนเสาร์เราเจ็บเหรออ๋อไดโนเสาร์เราไม่ได้อมตะนี่หว่า เดี๋ยวงั้นอยากให้ไดโนเสาร์อมตะต้อง แป๊บนึงนะ พี่ไม่ได้ปะ เอาควายอ่ะโอเค ได้แล้วอ๋อ <laughs> เน่สไปโนอยู่ไหน <laughs> สไปโน ตรงนี้มีไหม ไม่มีสไปโนวะ ตรงนี้ก็ไม่มี <laughs> หาสไปโนแล้วตอนนี้ กูจะล้างแค้นมึง อยู่ไหนวะสไปโน เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยไอ้นกเพนกวินสไปโนไอตัวนี้ นี่ไงกูเจอมึงแล้ว นี่หาที่ลงจอดก่อน landing ก่อน landing landing ต้องลงน้ำใช่ไหม landing ขี้เกียจพิมพ์งั้นลงน้ำก็แล้วกันเอา เฮ้ยโอเค เฮ้ยเดี๋ยว โอเค อ้าวแม่งมาไกลยังวะ <laughs> แม่งมาไกลยังวะอยู่ไหนนะไอ้สไปโนเรามันอยู่ไหนวะ งั้นเราวิ่งไปแล้วกันอ่ะรออยู่ตรงนี้นะอ่ะอย่าหายไปนะโอเคไป <laughs> เฮ้ย <laughs> ดูวิ่งเร็วกว่าไดโนเสาร์อีก คนร้อนแน่ร้อนก็ไม่ตายอยู่ดี <laughs> อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ไง เจอมึงแล้ว <laughs> มึงกูอยู่ทางนี้ ไปเฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ อีกสักนัดไหม อีกสักนัด ไม่ตายอ่ะ โอ้โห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 วิ่งเร็วจังวะ อะไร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 จะมาหาพี่เหรอ จะมาหาพี่เหรอโดนไหม ช้าโอ้ช้าว่ะ โอ้ช้าจังงั้นก็อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันเรียบร้อยฆ่าอะไรไปไม่ใช่สไปโน อุ้ยลงน้ำไม่ได้ปืนเปียกปืนเปียก จังหวะนี้แหละมาแล้วมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมึง อี เออทำกูแสบนัก มึงเอาเวลากูคืนมาเลยนะประมาณชั่วโมงกว่าฮะมึงเอามาเลยนะมึงเอามาเลย <laughs> มึงเอามาเลยเลยยิบหาย กะจะมาเล่นดีๆซะหน่อย นี่อะไรวะเนี่ย โอ้มึงเหมือนจิงโจ้จังนะ โอ้โหสวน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 หน้าสวนหน้า ตัวนี้สวนหน้า ช่างมันแล้วกันนะฮะ จะช่างก็ไปไรไปฮะจะช่างก็ไปไรไป เออ มีตัวโหดกว่านี้ไหมฮะ ในแมปเนี้ยมีตัวโหดกว่านี้ไหมบอสมันไปอยู่ไหนกันวะ บอสของเกมเนี้ยเดี๋ยว หาดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ เข้าโสดทะเลทราย <laughs> มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ยฮะไม่ใช่ทะเลทรายนะหิมะหิมะ หิมะเดี๋ยว หิมะนี่น่าจะมีพวกแมมมอสใช่ไหมแมมมอสเว้ยแต่มันแสบตาจังวะโอ้ตัวนี้อะไรกันโอ้ตัวนี้มันอะไรกันโอ้ไดโนเสาร์ขน อ๋อ ไดโนเสาร์ขนลองดูตายไปตัวนึงงูแรงนะเนี่ย แรงว่ะอุ้ย น่าจับว่ะเฮ้ยน่าจับว่ะ น่าจับนะน่าจับนะน่าจับน่าจับมาก จับดีไหม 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 มึงถามใครแล้วเขาจะตอบมึงวะเนี่ย ลองจับแล้วกันนะฮะ น่าจับนะเร็ว ไอตัวนี้ไปไหนแล้ว โอ้หมาป่าหมาป่าสีทอง เคลียร์ก่อนแล้วกันเผื่อมันไปกัดไดโนเสาร์เรา ไอตัวนั้นไปไหนแล้ววะ อ๋อนู่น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 ใช่ไหมเอ้านี่มันแมมมอสนี่หว่า เอ้ย ไอไดโนเสาร์หน้าขนเราไปไหนวะ หมูป่าแป๊บนึงหมูป่า หมูป่าอะไรวะเนี่ย โอ้มีการฮิวด้วยมีการฮิวด้วย ฮิวดิโอ้โหไม่ตายด้วยปืนเราพังเลยโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้ เดี๋ยวลอง C4 ลอง C4 หน่อยแล้วกัน ลอง C4 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาเร็วๆ โอ้โหไม่เข้าโอ้มันโคตรฮิวอ่ะโอ้มัน ไม่ฮิวเหรอ <laughs> ไม่ฮิวเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนไอ้ไดโนเสาร์หน้าขนเราไปไหนแล้ววะ ตายแล้วเหรอโดนตีตายเหรอ ใช่ไหม น่าจะโดนตีตายนะ อ๋อเมื่อกี้ไปพิมพ์สูตรแป๊บเดียวหายเลยอะไรวะ เฮ้ย หน้าขน ไม่นะ <laughs> โอ้ ทำไมผมบินอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเกาะมันเล็กจังวะใช่ไหม พอผมเล่นเป็นเกาะมันก็เลยเล็กใช่ไหมเล่นเป็นเกาะมันเลยเล็กเว้ย โอ้ทำไมตรงนี้น้ำสวยจังวะ มีปลาน้ำด้วย ปลาน้ำเหรอ ปลาเหี้ยอะไรปลาน้ำ <laughs> ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ <laughs> ไอ้ตรงนี้จำได้ว่านี่ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดผมมาจับไอ้เจ้าพาราซัตอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วก็ มาโดนไอ้เจ้า อะไรวะสไปโนฆ่าตายแถวๆนี้แหละฮะกำลังฟาร์มโดโด้อยู่โอ้โห <laughs> โคตรเจ็บใจฮะพูดมายัง สวัสดีเพื่อนทำไมมาตายตรงนี้อ่ะหน้าเหมือนเราเลยนะก็กูเลย <laughs> นี่แหละฮะที่ผมตายตรงนี้แหละตายตรงนี้แหละแต่ว่าซากไอ้ของผมไปนู้นไปไหนละ <laughs> ช่างมันแล้วกัน ก็ <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วนะนอกจากที่เราจะลงหมดอะไรต่างๆมากมายแต่ว่า ผมขี้เกียจเล่นแล้วนะเกมนี้ผมจะหาเล่นเกมใหม่แล้วกันฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบายครับผม